สวัสดีผู้หลงทางทุกท่าน และนี่คือ
Bruce to Condor One, I've got that intel you requested on Luis Serra.
รู้ถึง คอนดอร์วัน ฉันได้ข้อมูล ที่
It seems he used to be a researcher for Umbrella.
ที่นายขอแล้ว นะ เหมือนว่าเขาเป็น
Umbrella?
เหมือนคนคว้า ของอัมเบล่าอัมเบล่าเหรอ
I should have left him in that bag to rot.
ไม่น่าปล่อยมันไปเลย
I'm sending you the details.
ฉันส่ง ข้อมูลไปให้นายแล้วนะลองดูสิ
Take a look, but Baby Eagle is your priority.
แต่ว่า Baby Eagle นี่เป็นหน้าที่ของนายนะ
Copy that.
เข้าใจแล้ว
Making my way to the church.
กำลังไปที่โบสถ์
Condor one, out.
คอนดอร์วันเลิกกัน อืม ลุยส์เป็นคนของอัมเบล่าเนี่ยคือ chapter สามไหนดูหน่อยสิ เอาเดี๋ยวนะเอกสารเอกสารเพื่อน อ่ะ โอเค นี่ รายงานเกี่ยวกับลุยส์เซรา ชื่อ ลุยส์เซรานาวาโร อายุ ยี่สิบแปด ปี เพศชาย ชื่อของเซราปรากฏครั้งแรกในบันทึกของมหาวิทยาลัย ไม่มีบันทึกก่อนหน้านั้นถูกค้นพบ รวมถึงใบเกิดของเขาด้วย หลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัย เขาได้ถูกทาบทามให้ไปร่วมงานกับหน่วยวิจัยของอัมเบร่า เขาได้ทำการพัฒนายามามากมาย ล้วนทั้งหมดเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ได้ถูกสานต่อและไม่ได้ออกไปสู่ตลาด ไม่กี่ปีต่อมา เซรานั้นได้ลาออกจากอัมเบร่าและก็ไม่มีใครพบตัวเขา หลังจากเหตุการณ์ในเมืองละกูนซิตี้ รัฐบาลพยายามจะใช้กฎหมายเพื่อตามหาคนที่เกี่ยวข้องกับอัมเบร่า แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่เคยหาตัวเขาพบเลย ดูจากทักษะการหลบหลีกอันยอดเยี่ยมของเขาแล้ว พวกเราก็จะเชื่อนะว่าเซรานั้นได้หายตัวไปจริงๆ ลายมือของฮันนิแกน ยาทั่วๆไปงั้นเหรอ นี่นายคิดจริงๆเหรอว่าอัมเบร่าจะปล่อยหนึ่งในผลงานอันยอดเยี่ยมที่สุดลงไปในผลิตภัณฑ์ความงามของผู้หญิงน่ะ เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาว่ะ โอเค เก็บกระสุนก่อน แป๊บนึง เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ โซนแป๊บ เฮีย ห้องลับ อ้าว อ้าว แต่ว่าบูสตัวขึ้นไปไม่ได้ เอ้ย อุตส่าห์ตาดีแล้วเชียว ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ตรงนี้น่าจะแบบมาได้อีกหรือมั้งนะ เสีย ไป เดี๋ยวเราไปโบสถ์กันดีกว่า มาทางไหนกับทางนั้นหรือเปล่า ไม่อะ ออกด้านหน้านี่แหละ ซ้ายไม่มี ขวาไม่มี แต่เดินต่อไป เออเฮ้ย เสียงหมา เฮ้ย
You too, huh?
เออ นายก็ด้วยเหรอ เฮ้ย นึกว่าภาคนี้จะไม่มีแล้วนะเนี่ย เอ้ย มา เออ อ่าโชคดี นะต้อม
Take care of yourself, buddy.
ดูแลตัวเองดีๆละเพื่อน เฮ้ย นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว โอ้โห มาเอาป่านนี้เลยเหรอ มา แต่ได้กุญแจมาแล้ว ไปดีกว่า <coughs> อ่า แสดงว่า โอเค ยังไม่โดนตัดคอนเทนต์นะ ภาคนี้น่าจะมีไอ้ยักษ์แน่นอน แต่ โอ้ มืดจังวะ ห้องอะไรอะ แต่ซ้ายไม่มี ขวาไม่มี ยิงปืนหนึ่งอัน มันแบบ อืม โอเค แค่ค้างคาว ทำระแวงหมดเลย มา วิ่งไปเลยดีกว่า ไม่น่ามีอะไร อ๋อ เสียงเต้าหมาเมื่อกี้ป่ะนะ แต่ว่าเข้าหมู่บ้านมาปุ๊บ อ่า มีคนต้อนรับอย่างอบอุ่นอีกแล้ว ได้ยินเสียงเดินอยู่ฝั่งขวามือ ใช่ มีเสียงอยู่ตรงฝั่งขวามือ กระสุน โอ้โห ลูกซอง เก้านัด โอเค ไว้จวนตัวจริงๆค่อยใช้เนาะ อ๋อ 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 มาจากตรงนู้น ตรงนี้ ยังเข้าไม่ได้
No good.
ไม่ดีละ อืม เฮ้ย แต่แบบชอบบรรยากาศตอนนี้จัง มันแบบ คือถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านปกตินะ จะชอบมากๆเลย แบบมันดูแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบถ้ามีแบบคนบ้าอยู่ทั่วเมืองนี่ก็ อืม อุ้ย เหี้ย
What?
เชี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตกใจหมดเลยเย็ดแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายหมาติดเชื้อ โอ้โหเยอะด้วยอุ้ยอุ้ยเยอะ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 โอ้เออ โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวลีออนอัพ reload speed มาแล้ว
One down.
เฮ้ย มามา อะไรหลบอะไร Jesus มีซอมบี้หมาด้วยเว้ย แต่โหโคตรเลวเลยเลยกำลังชมวิวเพลินๆมันระเบิดใส่หน้าเนี่ย โอ้ โห มันคน ต้องเป็นคนยังไงวะ เฮ้ย ไม่ชอบเสียงนี้เลย โอ้ย โอ้ลืมกดแพรรี่โอ้ เฮ้ยอืมเตะสุดล้อได้ไง โอ้โหบ้าน บ้านที่ไหน บ้านที่ไหนติดกับระเบิดในบ้านตัวเองเนี่ย ปลดระเบิดกัน อ่ามีของไหมอ๋อมีกระสุนช็อตกันตรงนี้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้แต่ลงจากหน้าต่างไม่น่าจะดี ถ้าเราจะไปโบสถ์ก็คงต้อง มาทางนี้แล้วนะ เอ้าสะพานพังอีกโอ้โห เดี๋ยวนะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าพังป่ะ มันจำได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมีหน้าต่างที่แบบ ลงไปได้เออนี่ไงนี่ไงทะลุแบบคนหล่อเออนั่นแหละ โอ้ก็เจ็บปวดเจ็บไหล่ แต่แต่มันหล่อไง หัดแน่ ฝั่งขวามีคนได้ยินเสียงอยู่ เอ้า เออไม่เป็นไรมันเท่ ตรงเมื่อกี้มันเท่กว่า อันนี้อ้อเคยมาแล้ว เสียงมันอยู่ฝั่งขวา แต่ แต่เหมือนใกล้อยู่นะไม่ได้อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ถ้าเราจะไปตรงนั้นยังไงอ่ะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอสำรวจทางแป๊บเราจะไปตรงนั้นยังไง นั่นน่ะมีคนค้างอยู่ฝั่งเนี้ย เอ๊ะ ตรงนี้ไม่น่าจะ เข้าไปได้มั้ง น่าจะมาให้เก็บของเฉยๆเลือด โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่ายังได้อะ เออ อ๋อ อ๋อ นั่นไง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะลุง โอ้โห รีโหลดยังช้าเลยไรเฟิล อืม เป่าหัวร่วงไปหนึ่งตัว แค่นี้แหละ สบายใจ ฮึบ อ่า ฝั่งซ้ายมี เคย เคยเข้าอย่างวะ โอ๊ย โอ้โห ไอ้กับดักหมีนี่มันมีทุกที่เลยจริงๆว่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็โดนกั้นไปไม่ได้ แสดงว่าต้องเข้าบ้านป้าป่ะนะ น่าจะต้องเข้าบ้านป้า โอ้โห อยู่ตรงหน้าคุณเลย มาค่อยๆ อืม จะเอ๋ ตำรวจครับ ตำรวจ บ่นอะไร นี่ ก้านคอไปที เจ็ดลูก เอ้า ชิป เออ โอเคเลย มีอะไรนะ ดีนะที่พกมีดมาสองอัน ไม่งั้นเดี๋ยวฮาเลย ยังมีอีกเหรอ อ๋อ อยู่ไหน เฮ้ย ไปที่หันหลัง คนหันหลังอยู่ก่อน อย่าหันมานะ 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 อ่ะ สมุนไพร อ่ะ ใช้เลยแล้วกัน โอเค สดชื่น สดชื่น อ่ะ ก็ไข เลย ไปเถอะ โอ้เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยว่ะสวยว่ะ เฮ้ยงูโอ้โห โอ้โหเอาซากงูไปขายของเลยด้วย แต่ในต้นฉบับจำได้ว่ามันมี กล่องงูแน่ๆแหละแต่ว่า เอางูไปขายได้ไหมนี่จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเล่นนานแล้วไง เออ ลงลงลืมลืมไปบ้าง อ้าว โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยที่นี่ ถ้าจะมีแดคิวล่าโผล่มานี่คือไม่แปลกใจเลยนะ อ๋อ อันนี้ใครวะ อ๋อ ไอ้ ไอ้ปาดหลวงที่ พูดกับเราในนิมิตตอน เมื่อ chapter ที่แล้วนี่หว่า อ่ะ อ่ะ อ่านสิ Illuminados บทที่สี่วรรคที่เก้า จงหลับเสียเถิด ลูกตัวน้อยของเรา เมื่อร่างกายเติบใหญ่ แม่ของเจ้าจะถักทอเสื้อผ้าตัวใหม่ให้ ข้าวสาลีเจ็ดมัด และอีกครึ่งหนึ่งต่อวัน มันจะทำให้ปากกาของเจ้าเติบใหญ่ขึ้น จงอย่ากลัวไปเจ้าลูกรัก เพื่อประโยชน์ของพี่น้องเจ้า เป็นคัมภีร์ โอเคเป็นคัมภีร์นะ ของตัวเองด้วย อะไรอ่ะ อ๋อ กะโหลกของไอ้ยักษ์ Jesus เฮ้ย First Aid ขอบคุณมาก มาใช้ตอนตื่นตัวนะ กระสุน shotgun สามนัด มี resource อยู่ ขาดอะไรบ้างอ่ะ ขาดแต่กระสุนปืน กระสุนปืนยังโอเคอยู่ ไม่เป็นไร ที่ขาดใคร
I have something I think you'll like.
โอ้ ตกใจหมดไอ้พ่อค่ะ โอเค อ๋อ โอเค โอเค นี่ไม่มีอะไร เพราะว่า ไม่คิดจะใช้อยู่แล้วไอ้ ที่เป็นของใหม่ในภาคเนี้ย
Take a look. Something's bound to catch your eye.
อ๋อเหรอ จริงเหรอ ไหนดูหน่อยซิมีอะไรมาขายไอ้พ่อคะ
Welcome. I've got something new for you, mate.
โอ้ มีของใหม่เข้ามา เฮ้ย ปืนกลมือ
That cash in your pocket or your Your life.
แจ๋ว โอ้โห
Easy choice, mate.
โหแต่แบบเอาดีปะวะ เฮ้ยขาดพันเดียวเอง แต่อันนี้ก็ อืม มีอะไรขาย อ่ะ
Pleasure doing business with you.
เฮ้ย เอาซากงูไปขายด้วย
<laughs> I knew you were a go-getter.
โอเค
Well then, what can I do you for?
โอเค เอาปืนกล
What you see is what I've got.
อืม ปืนกลมือเหรอ กับกระเป๋า อืม ปืนกลเหรอ อืม ไม่ค่อยได้ใช้มั้ง ไม่ดีวะ แต่ แต่พลังในการยิงนี่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เองอะ กระเป๋า อันนี้ดูมีประโยชน์กว่า เพราะว่า เผื่อจะแบบเก็บไอเทมได้เยอะขึ้นไงในอนาคต แบบฟาร์มชิวๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในรันนี้เราไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้เน้นฟาร์มของเท่าไหร่ หรือจะเอา
Time is money, mate.
เออรู้แล้วแป๊บนึงเฮ้ย มาเอาเก็บกระเป๋าแล้วกัน
A bit more space never hurt anyone. Perfect size for you, stranger.
อืม thank you
Don't get yourself killed now. <laughs>
เฮ้ย คนหล่อไม่โดนฆ่าง่ายหรอกค่ะ อืมอวยพรเกินไปอวยพรเกินไปพ่อค้า ไป ไปกันดีกว่า เอ๊ะ ได้ยินเสียงคนคุยกันอีกแล้ว ได้ยินเสียงอีกอะเฮ้ย เชี่ยสวยว่ะ เฮ้ย
A church. I made it.
อ่ะโบสถ์ถึงสักทีนะ เฮ้ย สวยว่ะ โอ้สวยสวยสวย เอาไปทำเป็นปกคลิปแล้วกัน สวยจริง เอ้ย ไอ้ลุง ไอ้ลุง อ่ะตักหญ้าไปนะ อย่ารู้ดีนะลุง อย่ารู้ดี เออ อีกไหม มีฝั่งเหมือนได้ยินจากฝั่งขวาเบาๆ เฮ้ย ไกลมาก อ๋อ อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้าน อืม ไม่เอาอะเป็นกระสุน ปล่อยลุงเขาอยู่อย่างนั้นไปแล้วกัน เฮ้ย อ๋อ จากบ้านหลังนั้นแหละ ตกใจ ตกใจ เมื่อกี้อยู่ๆก็เสียงดัง โอเค ไม่มีใครตามมานะ ไปนะ ไปนะเพื่อน โอ้ย สวยว่ะ สวยจริง อืม เปิดไม่ได้
It.
เว้ยเฮ้ย อะ แฮร์รี่แกนโทรมา
Condor one to roost.
คนนั้นวันถึง รูส
The church is sealed up.
ประตูปิด อะ
And Baby Eagle?
แล้ว เบบี้อีเกิลเหรอ
Negative. Nothing yet.
ปฏิเสธ แล้วตอนนี้นะ
But they sure do have this place locked up tight.
แต่พวก มันน่าจะมีเหตุผลที่ล็อกสถานที่นี้ ไว้
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
เข้าใจละ ฉันคิด ว่าฉันรู้เหตุผลนะ
Oh, she's here.
โอ้ เธออยู่ที่นี่แน่นอน
That's for sure. I'll find a way in.
ผมจะหาทางเข้าไป
Condor one.
คอนโดวันเลิกกัน อ่า ประตูปิดต้องหาทางเข้าเอง งั้นก็เดินสำรวจนิดนึงแล้วกัน มันต้องใช้ key item ป่ะ อ่า ใช่ ต้องใช้ key item เดี๋ยวลองหานี่ก่อน แต่ถ้าเกิดรอบๆไม่เจอนี่ก็ต้องแวะไปหาบ้านลุงแล้วล่ะ ตอนนี้แบบตังขัดสนมาก แต่ว่าตอนนี้ตังขัดสนก็จริงนะ แต่ว่า อืม ก่อนที่เรามีตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่ มันได้อะไรขนาด อ๋อ ใบ quest เสริมอีกแล้ว อ่ะ รับมาแล้วกัน แต่ยังไม่ทำหรอก อ่า รีซอส หืม เฮดเดรส ที่คาดผมเหรอ ดูไม่เหมือนที่คาดเลยให้ดูเหมือนเป็นสร้อยมากกว่า ไปหน่อยสิ เอามาใส่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ key item เว้ย เป็นสมบัติหรอ อ้าว ลุง งั้นผมต้องเข้าบ้านลุงแล้วว่ะ เข้าบ้านลุงแล้ววะ โถ่เอ้ยว่าจะปล่อยนะเนี่ย ขวาว่า ซ้ายไม่มี ขวา อ๋อซ้ายมีดิมองไม่เห็น ทำอะไร โอ้ยหมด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  มา กระสุน อ้าว อ้าวลุงผมขอโทษนึกว่าข้างในลุงมีของ อ้า ตายแล้วหาจากไหนวะเนี่ย หรือเราสำรวจไม่ดีพอเหรอ เดินรอบๆหน่อยสิ พลาดอะไรไปหรือเปล่า ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เช็คแมป โอเคที่เราต้องไป คือในโบนี่แหละ แต่ว่าไปไงไม่รู้เหมือนกัน คือเหมือนต้องหาตาประทับอะไรมาใส่อ่ะ อืม อ่าขอวนอีกรอบ อ๋อนี่ไงนี่ไง อ่า โอ้แย่เลย เอาแผนที่นี่ก่อน แมปตรง แผนที่ตรงริมแม่น้ำ เออข้างหน้า ฟาร์มปศุสัตว์ โอ้โหอะไรวะเนี่ยอ่านโคตรยากเลย เออ อ่าโอเค
The lake.
คุณโอเคต้องไปที่ แม่น้ำ
Let's hope for no more surprises.
แม่น้ำเหรอผมว่าคงไม่มีอะไรรอเราอยู่นะอ๋อมีแน่นอนลีออนปลาดุกในแม่น้ำนั่นน่ะรอแดกมึงอยู่เอ้ยแอชลีย์ แอชลีย์นะ รูปของแอชลีย์ ล็อกเธอไว้ในโบสถ์ จนกว่าจะถึงเวลา อยู่ในนี้ for sure อ่ะกุญแจเล็กอ่าใช้นี้จริงด้วยไขดิ มีอะไร เพชรสีเหลืองอ่า ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรแล้วนะ จุดเซฟ